สายแขวนประกอบด้วย บอดี้หนึ่งชิ้น ไส้ชั้นล่างหนึ่งชิ้น ไส้ชั้นสองหนึ่งชิ้น ไส้กั้นชั้นสองสองชิ้น วิธีขึ้นรูปสายแขวน พับสายแขวนขึ้นรูปลักษณะตามนี้ พับชั้นสอง ให้พับปีกเข้าด้านใน และก้นพับขึ้นไปล็อก ด้านหลังลักษณะตามนี้ วิธีประกอบไส้เข้ากับบอดี้ พับปีกเข้าด้านใน นำไส้ที่ขึ้นรูปแล้ว เข้าด้านใน พับด้านหน้าลงไปล็อกกับไส้ วิธีประกอบไส้ชั้นที่สอง พับปีกด้านข้างลง เข้าไปล็อกด้านใน นำไส้ที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วลักษณะ ตามนี้ นำเข้าไปวางชั้นสอง พับด้านหน้าเข้าไปล็อกกับไส้ นำไส้กั้น มาเสียบ ให้สังเกตชิ้นที่เป็นชิ้นใหญ่จะอยู่ด้าน นี้ ชิ้นเล็กจะอยู่ด้านใน เสียบล็อกกับไส้กั้น ทั้งสองชิ้น ชิ้นใหญ่จะอยู่ด้านนอก ชิ้นเล็กจะอยู่ด้านใน พับปีกชั้นสามลงล็อกด้านใน ด้านหน้าล็อกด้านใน และขึ้นรูป ฝา ให้พับ ฝาในลง และปีกทั้งสองข้าง สอดเชือก ลักษณะตามนี้ เสียบล็อก ด้านหลัง สายแขวนที่ขึ้นรูปเสร็จแล้ว